ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
Perfect แจกชิปกระจาย
เงินทองไหลมา
มังกรซ่อนกาย
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
แจกชิปกระจาย
สหายอดทนไว้
อย่าให้วงล้อหมุน
เจ้าร้ายกาจมาก
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
ใครกล้ามาขวางข้า
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้ากุ้งอันดับ ไอ้พวกกิเลนน้อย ข้าเป็นเทพเจ้าออกอันดับหนึ่ง กิเลนนำโชค
แจกชิปกระจาย
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
ถ้วยสมบัติทอง
สุดยอดไปเลย
จัดการให้ได้ค่ะ
สหายอดทนไว้ สุดยอดไปเลย
ลองนั้นออก
สุดยอดไปเลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เงินทองไหลมา
มังกรซ่อนกาย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง